สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาไปที่จังหวัดปทุมธานีกันครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา คุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ลงพื้นที่ไปที่ตลาดวัดศาลเจ้า บรรยากาศก็ดูคึกคักมากเลย พบปะประชาชน สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีภาพจำที่คนน่าจะเห็นกันเยอะ คือคุณอนุทินไปยืนลวกก๋วยเตี๋ยว กินเอง โชว์เองเลย
เป็นภาพที่ดูเข้าถึงง่ายมากเลยนะคะ เหมือนนักการเมืองใหญ่มาใช้ชีวิตปกติ แต่แน่นอนค่ะว่าในการเมืองทุกภาพ ทุกการเคลื่อนไหว มันมีความหมายซ่อนอยู่เสมอ
นั่นแหละครับประเด็นเลย เพราะเบื้องหลังภาพสบายๆแบบนั้นน่ะ มันคือฉากหน้าของสมรภูมิการเมืองที่ต้องบอกว่าดุเดือดมากแห่งหนึ่งเลย การมาของคุณอนุทินครั้งนี้ มันบอกอะไรเราบ้าง วันนี้เราจะลองมาปะติดปะต่อข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ดูนะครับ เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ของการต่อสู้ที่ซับซ้อนมาก
น่าสนใจมากค่ะ เพราะต้องบอกว่าการลงพื้นที่ของหัวหน้าพรรคใหญ่ ๆ เนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญอยู่แล้ว มันคือการส่งสัญญาณส่งสัญญาณเชิงกลยุทธ์ และปทุมธานีตอนนี้เนี่ยคือกรณีศึกษาชั้นเยี่ยมเลยค่ะ เพราะภูมิทัศน์การเมืองเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยในไม่กี่ปีที่ผ่านมา
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ จากกิจกรรมของคุณอนุทินในวันนั้น นอกจากภาพลวกก๋วยเตี๋ยวที่ว่าไปแล้ว อีกไฮไลท์หนึ่งเลยก็คือการเข้าไปในศาลานาทีทองสิริ เพื่อสักการะเซียนแปะโรงสี ในข่าวบอกว่าขอพรให้ชนะยกจังหวัดเลยทีเดียว เรื่องนี้มันสำคัญกว่าการไหว้พระขอพรปกติยังไงครับ
อืมสำคัญมากค่ะ เพราะว่าเซียนแปะโรงสีหรืออาจารย์ง่วงกิมโคยเนี่ย ท่านไม่ใช่แค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไป ท่านเป็นตำนานของย่านนั้นเลยนะคะ เป็นชาวจีนที่อพยพมาแล้วก็สร้างตัวจากศูนย์จนเป็นเจ้าของโรงสีใหญ่ แล้วก็มีชื่อเสียงมากเรื่องฮวงจุ้ย เรื่องการค้าขาย การปลดหนี้สิน ท่านก็เลยเป็นที่เคารพศรัทธาสูงมากในกลุ่มนักธุรกิจพ่อค้าประชาชนแถบนั้นเลย
อ๋อเข้าใจแล้ว หมายความว่าที่คุณอนุทินไปที่นั่น มันไม่ใช่แค่การขอพรเพื่อชัยชนะ แต่เป็นการส่งสารไปถึงกลุ่มฐานเสี่ยงสำคัญที่เป็นกลุ่มนักธุรกิจพ่อค้าในพื้นที่ด้วย
ถูกต้องค่ะ มันคือการเชื่อมโยงการเมืองกับความเชื่อท้องถิ่นที่ทรงพลังมาก เป็นการบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเข้าใจวัฒนธรรมตรงนี้ แล้วก็พร้อมจะหนุนเรื่องปากท้องเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นหัวใจของคนในพื้นที่นี้เลย
เป็นการเดินหมากที่ฉลาดมากครับ แต่บรรยากาศวันนั้นก็ไม่ได้ราบรื่นไปซะทั้งหมดใช่ไหมครับ เหมือนจะมีเรื่องตึงๆเกิดขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ มีรายงานว่าระหว่างที่คุณอนุทินหาเสียงอยู่ก็มีผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยคนหนึ่งตะโกนสวนขึ้นมาเลย บอกว่าตัวเองเป็นหัวคะแนนธรรมชาติ แล้วก็วิจารณ์คุณชาญพงเพชร ซึ่งเป็นพ่อของผู้สมัครสสภูมิใจไทยในเขตนั้น
ครับ
ว่าทรยศประชาชน เพราะรอบที่แล้วยังหาเสียงให้เพื่อไทยอยู่เลย แต่รอบนี้กลับส่งลูกสาวลงกับภูมิใจไทย
โอ้โห นี่มันสะท้อนความขัดแย้งในระดับพื้นที่ได้ชัดเจนมากเลยนะครับ ว่าการย้ายพรรคมันสร้างแรงกระเพื่อมจริง ๆ แล้วมันก็มีอีกปมหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของนายกเบี้ยว หรือคุณกฤษดาหลีนวรัตน์ที่ข่าวบอกว่ามารอต้อนรับ แต่กลับไปก่อน จนนักข่าวสงสัยว่ามีเรื่องน้อยใจอะไรกันหรือเปล่า
คำถามนี้ล่ะค่ะ คือประตูที่จะพาเราไปสู่หัวใจของเรื่องทั้งหมดในปทุมธานี เพราะการปรากฏตัวแล้วก็หายไปของคุณกฤษดาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่มันคือภาพสะท้อนของการจัดทัพ การต่อรอง แล้วก็การสลับขั้วครั้งใหญ่ ที่เปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองปทุมธานีไปเลย
งั้นเรามาเจาะลึกปมนี้กันเลยครับ การเปลี่ยนขั้วที่ว่ามันใหญ่ขนาดไหน และมันเกี่ยวอะไรกับนายกเบี้ยวครับ
ต้องเท้าความแบบนี้ก่อนนะคะว่าปทุมธานีแต่เดิมเนี่ยถูกมองว่าเป็นฐานเสียงสำคัญของพรรคเพื่อไทยมาตลอด แต่ในช่วงก่อนเลือกตั้งครั้งล่าสุด มันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จุดเริ่มต้นก็คือการย้ายพรรคของบ้านใหญ่ย่าหวานที่อำเภอธัญบุรี ซึ่งก็คือกลุ่มของคุณกฤษดาหลีนวรัตน์หรือนายกเบี้ยวเนี่ยแหละค่ะ
บ้านใหญ่ย่าหวานทำไมถึงทรงอิทธิพลขนาดนั้นครับ ฐานอำนาจของเขาคืออะไร
อิทธิพลของเขามาจากเครือข่ายการเมืองท้องถิ่นที่หยั่งรากลึกมานานมากค่ะ ทั้งตำแหน่งนายกเทศมนตรี ทั้งเครือข่ายธุรกิจ ทำให้มีฐานเสียงที่จัดตั้งไว้อย่างแข็งแกร่ง การที่นายกเบี้ยวพาลูกชาย คือคุณมนัสนันท์หลีนวรัตน์หรือฟลุกซ์ ซึ่งตอนนั้นเป็นสสเพื่อไทย
ครับ
ย้ายจากค่ายสีแดงมาอยู่กับภูมิใจไทยเนี่ย มันเลยเป็นการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่มาก
เหมือนเสียขุนพลคนสำคัญในสนามรบเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะแต่มันไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ
อ้าว ยังมีอีกเหรอครับ
มีอีกค่ะ คลื่นลูกที่สองที่ซัดเข้ามาก็คือการกลับบ้านเก่าของชาญพงเพชร หรือนายกชาญแห่งบ้านใหญ่สามโคก ซึ่งก็คือพ่อของผู้สมัครที่คุณอนุทินไปช่วยหาเสียงนั่นแหละค่ะ
อ๋อ คนเดียวกัน
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ซับซ้อนมากเพราะคุณชาญเคยเป็นคนของภูมิใจไทยมาก่อน แต่ตอนเลือกตั้งนายกอบจครั้งก่อน เขาย้ายไปเพื่อไทยเพื่อลงชิงตำแหน่ง แต่แพ้กับกลับบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง
เดี๋ยวสิครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ตอนนั้นคนที่หนุนบิ๊กแจ๊สให้ชนะคุณชาญ ก็คือพรรคภูมิใจไทยเอง ใช่ไหมล่ะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือความซับซ้อนของการเมืองไทย วันนั้นภูมิใจไทยหนุนบิ๊กแจ๊สเพื่อล้มคุณชาญที่ย้ายไปอยู่เพื่อไทย แต่วันนี้ภูมิใจไทยกลับดึงคุณชาญซึ่งเป็นคู่แค้นเก่าของบิ๊กแจ๊สกลับมาอยู่กับพรรค แถมยังดึงนายกเบี้ยว ซึ่งก็เป็นคู่แข่งอีกคนของบิ๊กแจ๊สเข้ามาด้วย
โห มันเหมือนกับการรวมดาวคู่แค้นของบิ๊กแจ๊สมาไว้ในพรรคเดียวกันเลยอะแล้วแบบนี้บิ๊กแจ๊สจะทำยังไงล่ะครับ
ผลกระทบมันเป็นโดมิโนเลยค่ะ พอภูมิใจไทยดึงคู่แข่งตัวฉกาจของบิ๊กแจ๊สเข้ามาอยู่ในสังกัด มันก็เท่ากับการปิดประตูใส่หน้าบิ๊กแจ๊สในสนามการเมืองระดับชาติของค่ายสีน้ำเงินไปเลย กลายเป็นไฟบังคับที่ทำให้บิ๊กแจ๊สต้องเปลี่ยนจุดยืนอีกครั้ง แล้วหมากต่อไปที่เขาเดินก็คือ หันกลับไปจับมือกับพรรคเพื่อไทย
อ้าว กลับไปหาเพื่อไทย
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปจับกับพันธมิตรใหม่อย่างบ้านใหญ่นบขำ เพื่อสร้างขั้วอำนาจขึ้นมาต่อกร
มิน่าล่ะครับ สนามเลือกตั้งปทุมธานีถึงได้ดุเดือดขนาดนี้ มันคือการสลับขั้วพันธมิตรกันแบบศัตรูของศัตรูคือมิตรจริง ๆ ทีนี้พอย้อนกลับไปเรื่องที่นายกเบี้ยวกลับไปก่อน มันหมายความว่ายังไงในบริบทนี้ครับ
การที่คุณอนุทินต้องรีบออกมาปฏิเสธข่าวลือทันทีว่านายกเบี้ยวไม่ได้งอนนะ แต่รีบไปช่วยหาเสียงในเขตเจ็ดมันที่การส่งสัญญาณสองอย่างค่ะ หนึ่ง คือสยบข่าวรอยร้าวภายในให้เร็วที่สุด แสดงให้เห็นว่าการรวมตัวของบ้านใหญ่หลายบ้านเนี่ยเป็นเอกภาพ สอง คือแสดงให้เห็นว่าการจัดทัพของพรรคมีระบบ มีการแบ่งพื้นที่ชัดเจน แต่ในขณะเดียวกันมันก็สะท้อนความเปราะบางเหมือนกันนะคะ ในการบริหารจัดการกลุ่มอำนาจที่เพิ่งย้ายเข้ามา
ครับ แต่ละกลุ่มก็มีบารมี มีศักดิ์ศรีของตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
ถ้าอย่างนั้นการที่คุณอนุทินลงพื้นที่ด้วยตัวเอง โดยเฉพาะการไปที่เขตสองก็เหมือนเป็นการประกาศเปิดตัวพันธมิตรใหม่อย่างเป็นทางการ และเป็นการปักธงรบในสมรภูมิที่เป็นศูนย์กลางความขัดแย้งทั้งหมดนี้เลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ เขตสองกลายเป็นภาพจำลองของสงครามสามก๊กแห่งปทุมธานีไปแล้วในตอนนี้ เพราะเป็นเขตที่ผู้เล่นหลักทั้งสามขั้วอำนาจ ส่งตัวแทนลงมาประลองกำลังกันโดยตรง
สามก๊กเลยเหรอครับ น่าสนใจมาก แต่ละก๊กนี่เป็นใครกันบ้างครับ
ถ้าเรามองเขตสองเป็นกระดานหมากรุกนะคะ จะเห็นตัวละครหลักสามตัว ก๊กที่หนึ่งก็คือพรรคภูมิใจไทย ที่ส่งคุณชิดชนกพวงเพชร ลูกสาวคุณชาญพวงเพชรลงสนาม นี่คือตัวแทนของโมเดลบ้านใหญ่ย้ายค่าย
ครับ
จุดแข็งคือฐานเสียงที่จัดตั้งมานานของตระกูลพวงเพชรในย่านสามโคก ซึ่งเปรียบเหมือนกระสุนหรือทรัพยากรที่จับต้องได้ แต่จุดอ่อนก็คือ ก็ต้องเจอกับข้อครหาเรื่องการย้ายพรรคนั่นแหละค่ะ
ครับ
ทำให้ผู้สนับสนุนบางส่วนอาจจะสับสนได้ แล้วก๊กที่สองล่ะคะ
ก๊กที่สองคือพรรคเพื่อไทยค่ะ ส่งคุณสุภชัยนบขำ หรือสจเต๋า จากบ้านใหญ่ปอนำโชค ซึ่งเป็นตระกูลการเมืองดั้งเดิมในพื้นที่ แล้วที่สำคัญคือ คาดว่าจะได้รับการสนับสนุนเต็มที่จากบิ๊กแจ๊สเพื่อสกัดบ้านใหญ่พวงเพชรโดยเฉพาะ อ๋อ เป็นโมเดลบ้านใหญ่ดั้งเดิมที่ปรับตัวด้วยการไปจับมือกับอดีตคู่แข่ง แต่การจับมือกันของเพื่อไทยกับบิ๊กแจ๊สแบบนี้มันดูเหมือนการแต่งงานเฉพาะกิจเพื่อล้มคู่แข่งร่วมกัน มันจะมั่นคงแค่ไหนครับ ฐานเสียงเดิมของทั้งสองฝ่ายเขาจะยอมรับได้จริงๆเหรอ
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ มันคือความเสี่ยงของพันธมิตรลักษณะนี้ เพราะเป็นการรวมกันที่เกิดจากสถานการณ์บังคับ มากกว่าอุดมการณ์ร่วมกัน อาจจะแข็งแกร่งในระยะสั้น แต่ระยะยาวก็มีความเปราะบางสูงมาก
น่าคิดครับ แล้วก๊กสุดท้ายก๊กที่ สาม คือใครครับ
ก๊กที่ สาม ซึ่งเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดและพลิกเกมทั้งหมด ก็คือพรรคประชาชนค่ะ ที่ส่งคุณวรชิตจันแบบลงแข่งขัน คนนี้คือตัวแทนของโมเดลการเมืองกระแสใหม่ เราต้องไม่ลืมนะคะว่าในการเลือกตั้งใหญ่เมื่อปี หกสิบหก พรรคก้าวไกลในตอนนั้น
ที่ตอนนี้คือพรรคประชาชน
ใช่ค่ะ สร้างปรากฏการณ์แลนด์สไลด์ในปทุมธานี กวาดสสไปถึง หก จาก เจ็ด ที่นั่ง
จริงด้วยครับ ชัยชนะครั้งนั้นมันเหมือนสึนามิทางการเมืองที่ล้มบ้านใหญ่ในปทุมธานีไปเกือบทั้งหมดเลย อะไรที่ทำให้กระแสสีส้มมันแรงขนาดนั้นในจังหวัดนี้ครับ ทั้งๆที่เป็นพื้นที่ของบ้านใหญ่มาตลอด
อืม มีหลายปัจจัยประกอบกันค่ะ หนึ่งคือปทุมธานีมีความเป็นเมืองสูง มีประชากรแฝงเยอะ ทั้งนักศึกษา คนทำงานที่ย้ายมาจากที่อื่น คนกลุ่มนี้ไม่ได้ผูกพันกับระบบอุปถัมภ์ของบ้านใหญ่แบบเดิมๆ
อ๋อ ครับครับ
สอง คือความต้องการการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ และ สาม คือความขัดแย้งกันเองของบ้านใหญ่ในพื้นที่ ก็อาจจะเปิดช่องให้กระแสจากส่วนกลางแทรกเข้ามาได้ง่ายขึ้น
ชัยชนะครั้งนั้นได้พิสูจน์ให้เห็นว่าพลังของกระแสมันมีอยู่จริง แล้วก็ทรงพลังพอที่จะล้มระบบกระสุนได้เลย
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห พอวางภาพแบบนี้แล้วมันชัดเจนมากเลยครับ เขต สอง เขตเดียว มันคือการต่อสู้กันระหว่าง สาม โมเดลการเมืองจริง ๆ คือ หนึ่ง กลุ่มบ้านใหญ่ที่เพิ่งย้ายค่าย
สอง กลุ่มบ้านใหญ่ดั้งเดิมที่จับมือกับอดีตศัตรู
และ สาม คือพรรคกระแสใหม่ที่เป็นแชมป์เก่า
สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ เขตเลือกตั้งเพียงเขตเดียว มันสะท้อนภาพรวมการต่อสู้ทั้งหมดของปทุมธานีได้เลย และอาจจะรวมถึงการเมืองไทยทั้งประเทศด้วยซ้ำ มันไม่ใช่แค่การแข่งของผู้สมัคร สาม คน แต่มันคือการประลองกำลังกันระหว่างทุนการเมืองเก่ากับกระแสการเมืองใหม่
จากการลงพื้นที่หาเสียงที่ดูธรรมดาธรรมดาของคุณอนุทิน เราได้เห็นภาพการเมืองที่ซับซ้อนของปทุมธานีทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งการย้ายขั้วของบ้านใหญ่ การสร้างพันธมิตรใหม่ แล้วก็การต่อสู้ที่ซับซ้อนกว่าแค่สองขั้วเหมือนในอดีต
ใช่ค่ะ ถ้าเรามองในภาพใหญ่ขึ้นไปอีก จะเห็นว่าปทุมธานีได้กลายเป็นห้องทดลองทางการเมืองที่น่าจับตามาก มาสะท้อนความจริงของการเมืองไทยปัจจุบันที่บ้านใหญ่หรือกลุ่มอิทธิพลท้องถิ่น ยังคงเป็นตัวแปรสำคัญ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันอำนาจของพวกเขาก็กำลังถูกท้าทายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนจากกระแส ซึ่งเป็นพลังที่คาดเดายากแล้วก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ในชั่วข้ามคืน
และทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ สรุปแล้วมันหมายความว่ายังไง
มันหมายความว่าสมการการเมืองไทยมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ชัยชนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยเดียวอีกต่อไป การดึงตัวสสการย้ายพรรคกลายเป็นเรื่องปกติ การสร้างพันธมิตรใหม่ๆ แม้จะเคยเป็นศัตรูกันมาก่อนก็เกิดขึ้นได้เสมอ
ครับ มันคือการต่อสู้กันเองของบ้านใหญ่ที่ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด และในขณะเดียวกันก็ต้องสู้กับกระแสลมแห่งการเปลี่ยนแปลงที่อยู่นอกเหนือการควบคุมด้วย
ใครผสมสมการระหว่างฐานเสียงบ้านใหญ่กับกระแสพรรคได้ลงตัวกว่า ก็มีโอกาสชนะมากกว่า
ถูกต้องค่ะ เข้าใจเลยครับ แหล่งข้อมูลที่เราดูมาทั้งหมด ได้ฉายภาพการวางหมากของผู้เล่นในสนามการเมืองอย่างละเอียดมาก แต่ชัยชนะถล่มทลายของพรรคประชาชนในการเลือกตั้งครั้งก่อน มันก็ยังเป็นเครื่องยืนยันว่า พลังของกระแสนี่ประมาทไม่ได้เลยจริง
ถูกต้องค่ะ และนั่นทำให้เกิดคำถามที่สำคัญตามมาว่า โมเดลไหนจะมีประสิทธิภาพมากกว่ากันในระยะยาว พลังของเครือข่ายอุปถัมภ์และฐานเสียงที่สั่งสมมานานของกลุ่มบ้านใหญ่ จะยังแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานกระแสความเปลี่ยนแปลงที่มาจากระดับชาติได้ไหม หรือสุดท้ายแล้วบ้านใหญ่เหล่านี้ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับกระแส ไม่เช่นนั้นก็จะถูกกลืนหายไป
ๆ นั่นสินะครับ และมันก็ทำให้เกิดคำถามสุดท้ายที่น่าจะทิ้งไว้ให้ไปขบคิดกันต่อ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา ในสมรภูมิปทุมธานีครั้งนี้ และอาจจะรวมถึงภาพใหญ่ของการเมืองไทยในอนาคตด้วยคำถามสำคัญก็คือ ระหว่างกระสุนที่หมายถึงทรัพยากร อิทธิพล เครือข่ายของบ้านใหญ่ กับกระแสที่หมายถึงความนิยมในอุดมการณ์และตัวพรรคที่มาจากส่วนกลาง สุดท้ายแล้ว อะไรจะพิสูจน์ว่ามีพลังเหนือกว่ากัน